ดีพี่น้องยามเช้าครับ สบายดีเป็นภาษาผู้ไทยก็ได้เนาะสบายดีพี่น้องยามเช้าครับมื้อนี้อยู่ที่อำเภอเขาวงจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ นี่ก็คือบรรยากาศของ นอนนาพี่น้อง นอนนาเมืองภูครับพี่น้อง เป็นบรรยากาศบู๊ยรีสอร์ทกลางทุ่งไร่ทุ่งนาได้พี่น้องเอ้ย มื้อนี้ครับโอ้พอดีได้โอกาสบ้านนะครับเมื่อบ้านอำเภอเขาวงเนาะก็เลยมา เบิ่ง มองพักมองอยู่สถานที่นะครับ นอนนาเมืองภูโอ้เพิ่นจัดบรรยากาศคือจัง เป็นแนวสไตล์แบบ อยู่ไร่อยู่นาอีหลีเนาะพี่น้องเนาะโอ้ กับบรรยากาศเช้าๆนะครับหอมกลิ่นข้าวพี่น้อง หอมกลิ่นข้าวแล้วก็ อยู่ท่ามกลางทุ่งนาได้นี่ครับ โอ้บรรยากาศดีอีหลีครับอืม ซับกะเทา อยู่หม้องนี้นะครับนี่ๆซับกะเทานะครับนี่นอนนา อำเภอเขาวงจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ